ครับการใช้หน้าต่าง Command Prompt นะครับ หรือ CMD นะครับ ให้เชื่อมต่อสาย USB กับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ที่แท็บเล็ตนะครับ แล้วก็สิ่งที่อย่าลืมนะครับ ให้เข้าไปที่ นักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อไปเปิดโหมดการแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ หรือ Debugging นะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับคำสั่งแรกนะครับที่เราจะต้องพิมพ์เพื่อดูการเชื่อมต่อนะครับ ให้พิมพ์ adb device นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แสดงว่า คอมพิวเตอร์กับแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนหรือตัวเครื่องนะครับ ได้มีการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับว่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต้องพิมพ์ adb เว้นวรรค shell นะครับ เพื่อเข้าไปขอสิทธิ์ใช้งานนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ หลังจากกด enter เสร็จแล้วนะครับ ถ้าหน้าต่างแสดงว่า root @android :/sharp นะครับ แสดงว่าเครื่องตัวนี้นะครับ ได้ root มาแล้วนะครับ ได้มีการ root มาแล้วนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดแสดงนี้คือใช้ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการแค่ ปลด ล็อกรหัสอย่างเดียว นะครับ ให้พิมพ์ที่ cd เว้นวรรคครับผม data slash ครับ แล้วก็ system ครับ แล้วก็กด enter ครับ จะได้หน้าต่างอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์ ls อันนี้ในกรณีที่เราจำคำสั่งไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็น ตำแหน่ง ที่ต้องการปลดล็อก รหัสวาดภาพหรือว่ารหัสปลดล็อกนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Gmail นะครับ เดี๋ยว Gmail เดี๋ยวอาจารย์แบงค์จะมาทำวิดีโอให้ดูนะครับ เขียนโค้ดให้ดู อันนี้ที่ต้องพิมพ์อย่างนี้เนี่ย คือขั้นตอนที่ตอนเรียนไปวันนั้นน่ะ เพื่อให้รู้ตำแหน่งของตัว lock setting นะครับ .db นะครับ ตรงนี้นะครับ ในกรณีนี้นี่ก็คือ ให้พิมพ์ rm เว้นวรรค ขีดกลาง r นะครับ เว้นวรรค แล้วก็พิมพ์คำว่า lock setting นะครับ .dd นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ถ้าการพิมพ์คำสั่งถูกต้องข้างหน้าตรง root ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าตรง root ตรงนี้นะครับ จะไม่มีเลข 127 หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ จะต้องเป็นได้หน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็คำสั่งต่อไปก็พิมพ์คำว่า reboot ครับ กด enter ครับ คราวนี้หน้าต่างก็จะมาเด้งอยู่ที่เดิมของเรา เครื่องก็จะทำการ reboot นะครับ ก็เท่ากับการเสร็จสิ้นการปลดรหัสล็อกรหัสวาดภาพนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้นะครับ ที่ให้พิมพ์ cd เว้นวรรค data slash system แล้วกด enter แล้วก็พิมพ์ต่อด้วยคำสั่ง ls นะครับ เพราะว่าจะให้เห็นคำสั่งตรงนี้นะครับการพิมพ์คำสั่งผิดนะครับ อันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจำคำสั่งได้แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ cd เว้นวรรค data slash system แล้วก็ ls ไม่ต้องพิมพ์ ถ้าเกิดในกรณีที่เราจำคำสั่งได้แล้วนะครับ คราวนี้ก็คือมาดูนะครับ วิธีที่จะล้างเครื่องเลยนะครับ วิธีที่จะล้างเครื่องเลยก็เหมือนเดิมครับ adb เว้นวรรค device ก่อนครับ เพื่อเช็คสถานะการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับตัวอุปกรณ์นะครับ ถ้าได้ลักษณะนี้ก็เหมือนเดิมครับ แสดงว่าเชื่อมต่อ ให้พิมพ์ adb เว้นวรรค shell นะครับ กด enter ครับ แสดงผล root @android sharp colon slash sharp นะครับ อันนี้แสดงว่าเครื่องได้ทำการ root แล้วคำสั่งนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ wipe เว้นวรรค data ครับ อันนี้แล้วก็กด enter คำสั่งนี้ก็คือจะล้างเครื่องทั้งหมดนะครับ ลักษณะนี้ถ้าขึ้น 3 บรรทัดนี้ 1 2 3 อันนี้แสดงว่าคำสั่งไม่ผิดพลาด การเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับตัวอุปกรณ์ไม่ผิดพลาดนะครับ ถ้าได้ลักษณะนี้แล้วให้พิมพ์ reboot ครับนะครับ ถ้าได้ลักษณะนี้ให้พิมพ์ reboot ครับ แล้วก็กด enter ครับ อันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดใครลืมมาเปิดวิดีโออันนี้ดูได้นะครับ ขอบคุณครับ